หวานมาก เจมส์ จิรายุ ลงภาพคู่แฟน น้องโฟม รักลงตัวถึงเวลาเปิดตัว เจมส์ จิรายุ ลงภาพพร้อมแคปชั่นหวานเปิดตัวแฟนสาวอย่างน้องโฟมเป็นอย่างทางการ เพื่อนพ้องต่างร่วมยินดี หลังคบหาดูใจกันมาหลายปี แต่ก็ยังไม่มีภาพคู่หวานๆออกมาให้เห็นแบบเต็มๆเฟรม สำหรับคู่ของพระเอกอารมณ์ดี เจมส์ จิรายุ กับแฟนสาวนอกวงการน้องโฟม มีเพียงภาพจากเพื่อนๆร่วมแก๊งที่ปล่อยออกมาให้เห็นแวบๆเท่านั้น แต่ล่าสุดดูเหมือนรักของเจมส์จิจะหวานและลงตัวสุดๆ เข้าโหมดคลั่งรักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะในอินสตาแกรมของเจมส์จิได้ลงภาพคู่กับโฟมแบบเต็มๆเฟรมมาให้เห็น พร้อมกับแคปชั่นสุดหวานที่เขียนไว้ว่าหันหลังให้กล้อง หันหน้าให้ทะเล หันเหให้ใจเธอ เรียกว่าภาพนี้ของเจมส์จิ เพื่อนพ้องและแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์ร่วมกรี๊ดและร่วมยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ฟีลลิ่งคล้ายๆขอแต่งงานเลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ